สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Altis ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ หนึ่งจุดแปด จี ค่ะคุณลูกค้า สีเป็นสีเทานะคะ เราไปดูด้านในค่ะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ คอนโทรลดำนะคะ ปุ่มกดที่พวงมาลัยนะคะ เปลี่ยนเกียร์นะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ push start นะคะ สภาพกริบเลยนะคะ ยางจะเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ เดี๋ยวให้ดูยางเนาะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ รถไม่มีชนนะคะ มีเก็บสีริ้วรอยนะ ทะเบียนสวยนะคะ เจ็ดหกแปด อันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อสดลดได้ไม่มีแวตนะคะ ภาษีพรบหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวทางเราต่อให้นะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวทางเราต่อภาษีพรบให้ใหม่นะคะ